พากันดูดีๆนะ พระราชีเราพิจารณาปฏิสังขาโย ก่อนที่จะขบจะฉัน ก่อนที่จะกะประมาณพิจารณาในการขบฉันของตัวเราเอง ยิ่งพระบวชใหม่ ไม่ใหม่ไม่เก่านั่นแหละ พิจารณาทุกคนทุกองค์ทุกท่านนั่นแหละ ทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาให้รู้กายรู้ใจ ให้รู้จักการเจริญสติ การทำความเข้าใจการแก้ไขตัวเรา การแก้ไขใจของเรา ใจของเราเกิดอย่างไร วิญญาณของเรานั่นแหละ มันเกิดอย่างไร มันหลงอะไร แต่ละวัน ให้เรารีบแก้ไขเสีย อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง อย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง เจริญสติไปเป็นเพื่อนของใจ หมั่นอบรมใจอยู่ตลอดเวลา อย่าไปเลือกกาลเลือกเวลา ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย อะไรควรละอะไรควรเจริญ วันนี้อากาศก็เย็นสบายดี ฝนฟ้าก็ 2-3 วันก่อนโปรยลงมา ให้อากาศชุ่มฉ่ำเย็นสบาย ย้อนกลับไปสมัยเก่าๆ เข้ามาก็ให้เป็นป่าเป็นธรรมชาติ เข้ามาในป่าก็มีตั้งแต่ไม้หอมไม้ประดับ ก็พี่น้องเรานั่นแหละมาช่วยกัน มาช่วยกันทำมาช่วยกันสร้าง จัดระบบระเบียบของธรรมชาติให้น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรม พระเราก็เหมือนกันชีเราก็เหมือนกันขยันหมั่นเพียร พากันช่วยกันงานหนักงานเบา อย่าไปเกียจคร้าน ความเสียสละความอดทน การกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อม หลวงพ่อก็พยายามทำให้ทุกคนได้มีความสุขวางพื้นฐานทั้งสมมุติภายนอกก็วางพื้นฐานเอาไว้ ให้ทุกคนได้มีความสุขกัน ทั้งการชี้แนะแนวทางการเจริญสติการเดินปัญญาแยกรูปแยกนามการละกิเลส ความอยากเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องพยายามละพยายามกำจัด ดูต้นต่อต้นเหตุ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะนำอันตรายนำ ความวุ่นวายมาให้เราก็พยายามอย่าไปเข้ายุ่งเกี่ยว การดูเลขดูหวยดูหมอดูดวงอย่าให้มีการสะเดาะเคราะห์ มันไม่ใช่แนวทางไม่ใช่หนทาง อย่างไรที่จะละกิเลสตัวของเราออกไปให้ได้หมดจดเราก็พยายามการเจริญสติ กายวิเวกเป็นยังไงใจวิเวกเป็นอย่างไร เอาการเอางานเป็นการปฏิบัติ ทำงานไปด้วยความขยันหมั่นเพียรละนิวรณ์ไปด้วยละความเกียจคร้านไปด้วย มีความเสียสละยังประโยชน์กับสมมุติให้เกิดประโยชน์ทำความเข้าใจกับสมมุติ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมมีแต่ความเกียจคร้านงอมืองอเท้า เราต้องขยันหมั่นเพียร ขยันหมั่นเพียรในการขัดเกลากิเลสขยันหมั่นเพียรในการ ยังประโยชน์ เอาการเอางานเป็นการปฏิบัติ ทำความเข้าใจให้หมดจด หลายสิ่งหลายอย่างที่ต่อสู้แก้ไขกันมา ก็จะได้เป็นสถานที่น่าอยู่น่าอาศัยก็ ลำบากมามากต่อมาก ต่อสู้กับกิเลสภายในก็ หนักหนาสาหัส ต่อสู้กับกิเลสภายนอกก็ เอาการก็จะได้มาเป็น สถานที่น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรมย์ ก็ ขอให้ทุกคนจงพิจารณากัน ไม่ใช่จะเอาตั้งแต่ความสนุกสนานเอาตั้งแต่ความ เห็นแก่ตัว มีโอกาสก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยังจะพากันมัวเมาประมาทพากันเล่นอยู่ พยายามอุตสาห์ อย่างสมมุติให้กับทุกคนได้อยู่ดีมีความสุข ต่อสู้กับกิเลสภายนอกภายใน ก็จะได้มาบางทีก็โดนเหยียบโดนย่ำสารพัดอย่างโดนด่าโดนว่า ก็ไม่ได้ไปโต้ไปตอบอะไร เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดุไปด่าไปอคติคนอื่นได้เลย เพราะเป็นกรรมวิบากของกรรม จะพูดออกไปว่าออกไปแล้วโทษมันแรง เพราะว่าใจของเราไม่มีอะไร แต่ตั้งแต่บอกอย่างเดียว อย่าไปคิดอย่าไปด่าอย่าไปว่ากัน ยิ่งใจของเรา สะอาดบริสุทธิ์มากมายเท่าไหร่ใจของเราไม่เกิดเท่าไหร่มีใครมา ว่าเราด่าเรา โทษมันก็ยิ่งสะท้อนกลับไปแรง เราก็ได้ตั้งแต่พิจารณา รักษาเรารักษาเขา ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ กายก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นวาจาก็ไม่ได้อคติไม่ได้เพ่งโทษ ถ้าจะบอกกล่าวก็บอกกล่าวด้วยปัญญา ไม่ได้บอกกล่าวด้วยอำนาจของใจที่มันเกิดมันวิ่ง พอเราจัดการกับใจของเรา มาตั้ง 20-30 ปีแล้วไม่ให้ใจของเราเกิด <coughs> รอตั้งแต่ธาตุขันธ์แตกดับก็ไปเท่านั้นแหละขณะที่ยังหมดยังมีลมหายใจก็จะยังประโยชน์ให้กับทุกคน ใครมาทันก็ทันไม่ทันก็เสร็จก่อน เทวดาคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เทวดาที่มีกายเนื้อแล้วก็ไม่มีกายเนื้อ ปีหน้าก็คุณหมอสถาพรกับหมอดวงเดือน ท่านก็ได้ภาวนาเป็นเจ้าภาพกฐินท่านทุ่มเทให้ทุกอย่าง ตั้งแต่ การสร้างวัดการซื้อที่ดินสร้างวัดการสร้างพระพุทธรูปยกใหญ่ยกขาวยกใหญ่โพธิสัตว์กวนอิมยง ทั้งกายก็มาช่วยทำการทำงาน ขยันหมั่นเพียร หนักเอาเบาสู้ อะไรที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ขยันหมั่นเพียรทั้งภาระหน้าที่การงาน เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ ศรัทธาเต็มเปี่ยม ความเสียสละเต็มเปี่ยม บุญภายนอกภายใน ท่านไม่ทิ้ง นี่แหละเป็นบุคคลตัวอย่าง นี่พร้อมสมมุติก็พร้อม ความขยันหมั่นเพียรก็พร้อมความเสียสละก็พร้อมเสียสละในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันใหญ่หลวง ประหยัดมัธยัสถ์ รู้จักดำเนินชีวิตให้ถูกที่ถูกทาง ไปที่ไหนก็ไม่ลำบาก ไม่สุรุ่ยสุร่าย มองเห็นคุณค่าของสมมุติคุณค่าของวิมุตติ เป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญ ควรเอาตัวอย่าง ถ้าคนขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบมีความเสียสละไม่ต้องกลัวอดตายไม่ต้องกลัวลำบาก ไปที่ไหนก็ไม่ตกอับ ถึงดับความเกิดไม่ได้หมดจด ถึงหมดลมหายใจไปก็ไม่ได้ลำบากมีแต่ความสุขล้นเหลือ ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้ลำบากเพราะความขยันหมั่นเพียร ความรับผิดชอบความเสียสละ ส่วนตัวส่วนรวม พวกเราบวชเข้ามาแล้วก็พยายามการที่จะ ทำใจให้เป็นพระนี่ทำนี่มันก็ยากอยู่ก็ต้องค่อยแก้ไขตัวเรา ความในหลักการหลักธรรมและความอยากแม้แต่นิดเดียวนั้นท่านก็ยังไม่ให้เกิดเลย อยากไปอยากมาไม่อยากไปไม่อยากมายังกลับกันอีก ต้องคลาย ความหลงในกายเนื้อของเราเดินปัญญาถึงเราคลายไม่ได้ก็ใจของเราก็เป็นบุญ ยังประโยชน์ยังบุญให้เกิดขึ้น บุญระดับสมมุติบุญวิมุตติ สมมุติความจริงของสมมุติความจริงของวิมุตติมีหมด เป็นแต่ว่าพวกเราจะเข้าถึงทรัพย์ตรงนั้นหรือไม่เท่านั้นเอง เราเข้าถึงแล้วก็ยังประโยชน์ให้เต็มที่ เท่าที่โอกาสอำนวยให้ ถ้าเรามีอานิสงส์เพียงพอมีบุญเพียงพอ ยังบุญภายในให้เต็มเปี่ยม บุญข้างนอกก็จะหลั่งไหลมาเอง ไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหาเพราะทุกคนก็ปรารถนาที่จะมา ขอความอนุเคราะห์อานิสงส์จากบุญของเรา ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนเพราะเราสร้างเราทำบุญภายในเราก็ยังให้เต็มบุญข้างนอกก็ล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่พี่สู่น้อง จากกองน้อยๆก็เป็นกองใหญ่มหึมา จนเป็นเองแม้แต่เทวดาก็ต้อง ร้อนต้องมาคอยช่วยเหลือ ถ้าอานิสงส์ของเราพอ ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่ง นั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราหยุดไม่ได้ฟังไปด้วยน้อมสำเนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆลองดูสิ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆกายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ ความรู้สึกรับรู้เวลาลมกระทบปลายจมูกก็จะชัดเจน ความรู้สึกรับรู้ขณะลมสัมผัสปลายจมูกนั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย ถ้าเรารู้เวลาลม วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกก็รู้ออกกระทบปลายจมูกก็รู้ รู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ตัวอยู่ปัจจุบันธรรมคือทุกขณะลมหายใจเข้าออก เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกเราก็พยายามศึกษาอย่าไปบังคับหายใจยาวเป็นลักษณะอย่างนี้นะหายใจสั้นเป็นลักษณะอย่างนี้นะหายใจธรรมชาติเป็นลักษณะอย่างนี้เวลาเราจะสร้างความรู้ตัวทีเนี่ยทั้งกายก็อึดอัด หน้าท้องก็แน่นสมองก็ตึงเพราะความไม่เคยชินเราพยายามฝึกให้เกิดความเคยชินของร่องการหายใจธรรมชาติทุกอิริยาบถนั่นแหละ เรา ตื่นตัวเมื่อไหร่สติเราตั้งมั่นเมื่อไหร่เรารู้ว่าลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นลักษณะนี้ลึกลงไปก็รู้ลักษณะของใจใจที่ปกติเป็นอย่างนี้ ใจที่ขณะก่อตัวใจเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ความคิดเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรตัวใจเคลื่อนเข้าไปรวมความคิดได้อย่างไรลองอดพูดอดคิดสังเกตดูความคิด เราสร้างความรู้ตัวอยู่ถ้าความคิดจะก่อตัวปุ๊บเราก็ไปดูฐานของเขาเขาก่อตัวอย่างไรมันจะค่อยไล่เลียงลงไปเรื่อยๆค่อยแจงลงไปเรื่อยๆเห็นลักษณะของใจที่ไม่เกิดใจที่ปราศจากกิเลสเห็นลักษณะของความคิดอาการของความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจคิดหรือว่าขันธ์ห้าของเราท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในขันธ์ห้าให้รอบรู้ในดวงวิญญาณของเรา ว่าเขาเกิดอย่างไรเขาไปอย่างไร ทำไมเขาถึงเกิดกิเลสทำไมเขาถึงหลงทำไมเขาถึงมีความทะเยอทะยานอยาก เราก็ต้องพยายามจัดการแก้ไขเสียขณะที่ยังมีกำลังมีลมหายใจอยู่ ใจที่เกิดกิเลสใจที่เกิดความอยากเราก็ละความอยากด้วยการเอาออกด้วยการให้ ใจที่มีความเกียจคร้านเราก็พยายามละความเกียจคร้านเพิ่มความขยันหมั่นเพียร ใจที่มีความแข็งกร้าวแข็งกระด้างเราก็พยายามปรับปรุงใจของเราให้มีความอ่อนโยนมีความอ่อนน้อมมองโลกในทางที่ดีแล้วก็คิดดีการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อม เราก็ต้องพยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่แก้ไขเราไม่มีใครเขาจะแก้ไขให้เราได้เลย อย่าไปแบกตั้งแต่ทิฏฐิมานะละ เห็นแก่ตัวมีตั้งแต่ กิเลสเล่นงานอยู่อย่างนั้นเราต้องพยายามแก้ไขตัวเราขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่หลวงพ่อก็ได้เพียงแค่พูดให้ฟัง บุคคลที่มีสติมีปัญญาไม่จำเป็นต้องไปฟังมากเลย จะเจริญสติเข้าไปอบรมใจตัวเราเองรู้ไม่เท่าทันก็รู้จักหยุดรู้จักดับรู้จักระงับรู้จัก หาเหตุหาผลเริ่มใหม่จนกว่ามองเห็นค้นคว้าหาความเป็นจริง แล้วก็ยังประโยชน์ของตนให้เต็มที่จนล้นออกไปสู่สมมุติภายนอก ไปที่ไหนก็ไม่ตกอับบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นแก้ไขตัวเราเองตลอดเวลา มองบนมองล่างมองกลางใจของเราตลอดเวลา ก็ต้องพยายามกันอย่าไปทิ้ง อย่าไปทิ้งในการทำบุญในการให้ทานซึ่งเป็นพื้นฐานในการปล่อยวางได้เป็นอย่างดีที่สุดเลยทีเดียวท่านถึงวางฐานเอาไว้ ตั้งแต่แรกฐานภายในฐานภายนอกฐานสมมุติฐานวัตถุแล้วก็ฐานความยึดมั่นถือมั่นฐานกิเลสฐานอารมณ์ออกจากจิตจากใจจนเหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์คือใจที่สะอาดบริสุทธิ์ในความบริสุทธิ์นั้นนั่นแหละคือเครื่องอยู่ของใจคือเรื่องเรียกว่าความว่าง ว่างจากการเกิดว่างจากกิเลสว่างจากขันธ์ห้าว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆการได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม แต่การลงมือต้องพยายาม ต้องพยายามจากน้อยไปหามากๆไม่ใช่ว่าไปปล่อยปละละเลยไม่ใช่ว่าเวลาไปเลือกการเลือกเวลาเราจัดการกิเลสของเรากิเลสของเรามันไม่ได้เลือกการเลือกเวลาหรอกมันเล่นงานเราเมื่อไหร่เราก็จัดการมันเมื่อนั้นแหละ ใจของเราเกิดเมื่อไหร่เราก็จัดการมันเมื่อนั้นแหละ เราก็พยายามเอามันไม่เหลือวิสัยหรอกสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะ <coughs> อยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อนะ